สวัสดีครับ ช่องหมอฉัตรชัย ไอ ซี ยู พบกับ episode ห้องพักแพทย์ วันนี้จะพูดกับเรื่องของ disneysea นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป ดิสนีย์แลนด์ก็ลองกลับไปดูก่อนนะครับ disneysea ก็ทางไปเดียวกับดิสนีย์แลนด์เลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีเครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับ ก็ก่อนไปแนะนำว่าให้จองตั๋วไปก่อนนะครับ ไม่งั้นตั๋วจะเต็มแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสวนสนุกไม่ได้นะครับ ก็ของผมจองไปโดยใช้โปรแกรม Klook นะครับ ก็จ่ายเงินเรียบร้อย วันที่ไปเนี่ยเป็นวันเสาร์ ถ้าเป็นไปได้ควรจะหลีกเลี่ยงวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ เพราะเป็นวันหยุดที่คนค่อนข้างเยอะ ตอนนั้นก็พอดีจองได้วันเสาร์นะครับ หลังจากไปถึงเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นคนที่รอเข้าสวนสนุกนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะแถวยาวมากเลย อันนี้คือต้องเดินไป อันนี้ก็คือเป็นแถวที่ยาว เราก็กำลังจะเดินนะครับ เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็มองมาดูก็อ๋อแถวยาวทีเดียวเลย อันนี้แถวยาวมากเลยนะครับ เราก็รอกันขนาดมาถึงแล้วเนี่ยก็ยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะคนเนี่ยหนาแน่นมากเลย เอ่อ เกือบชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้เข้าไปคนเนี่ยเยอะมากจริงๆ มองไปรอบๆ แล้วก็ disneysea เนี่ยเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ ถ้าใครเป็น อ่า มาแนวแบบชอบแนวตื่นเต้นนะครับ ก็ให้มา disneysea แต่ถ้าชอบแบบแนวเทพนิยายให้ไปดิสนีย์แลนด์นะครับ หลังจากเข้ามาถึงเนี่ยเราก็จะพบลักษณะของตกแต่งแบบ อ่า เป็นสไตล์ยุโรปนะครับ มีเครื่องเล่นมากมายเลย เครื่องเล่นแรกที่เราไปก็คือชื่อว่า Raging Spirit นะครับ Raging Spirit เนี่ยก็ อ่า เป็นรถไฟ อ่า รถไฟเหาะนะครับ แล้วก็มีตีลังกา สามร้อยหกสิบ องศาด้วย อันนี้ก็คือก็จะมีคนถือป้ายนะครับ คอยบอกอยู่ว่าท้ายแถวอยู่ตรงนี้สำหรับ Raging Spirit แล้วก็มาต่อแถวกัน ก็จะเป็นรถไฟเหาะนะครับ ใครที่ชอบรถไฟเหาะก็สามารถมาเล่นได้นะครับ เครื่องเล่นต่อไปที่ไปนะครับ ก็คือ Indiana Jones นะครับ Adventure Temple of the Crystal Skull แนะนำว่าให้มาเครื่องนี้แล้ว เครื่องนี้รอจะใช้เวลาประมาณ ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงนะครับ ภายในก็จะตกแต่งเป็นพีระมิดเหมือนเราเป็นนักสำรวจนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากเลย ระหว่างที่เรารอคิวเนี่ยเราก็สามารถถ่ายรูปได้หลังจากนั่งเราก็จะเข้าไปชมสถานการณ์ต่างๆ ซึ่งทำได้ดีมากนะครับ เครื่องเล่นนี้ไม่ควรพลาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นรถแล้วนะครับ บริเวณใกล้ๆกันก็จะมีที่ขายน้ำนะครับ ตู้กดน้ำก็ทำเป็นเหมือนอยู่ในหินนะครับ แล้วก็คอยต่อแถวกดได้ถ้าเราหิวน้ำ เครื่องเล่นต่อมาชื่อว่า Nemo and Friends Sea Rider นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูหนังสี่มิติเหมือนกัน แต่อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องใส่แว่นนะครับ สามารถดูได้เด็กก็เข้ามาดูได้ ทางมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ต่อคิวเข้าไปกัน หลังจากนั้นเราก็จะมาส่วนของโซนที่เป็นส่วนของใกล้ๆภูเขาไฟนะครับ ก็จะมีเครื่องเล่น แล้วก็มีร้านขายขนมด้วย มีไอศครีมนะครับ เราก็ซื้อไอศครีมมาทาน แล้วก็มีฮอทดอกขายด้วยบริเวณนั้น เครื่องเล่นที่เราจะเล่นต่อไปก็คือ สองหมื่น League Under the Sea นะครับ ก็คือเข้าไปนั่ง นั่งเครื่องเล่นที่เหมือนกับอยู่ในน้ำนะครับ ระหว่างที่เดินไปเราก็เจอกลุ่มเด็กๆนะครับ ก็ก็แต่งตัวใส่หัวหมูมาเล่นเครื่องเล่นกัน อันนี้ก็คือบริเวณที่รอเล่นนะครับ ก็จะมีให้เป็นเรื่องราวต่างๆ ว่าเรากำลังจะเข้าไปผจญภัยใต้ทะเล ก็สามารถถ่ายรูปได้ อันนี้ก็จำนวนคนรอคิวนะครับ
全く未知の深海に迷い込んでしまったようです。
หลังจากนั้นแล้วเราก็จะขึ้นรถไฟกันนะครับ เพื่อเดินทางไปเล่นเครื่องเล่นอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นรถไฟที่มีบริการให้ขึ้น
And please watch your children. Have a wonderful day.
เครื่องเล่นถัดไปก็คือเป็น Tower of Terror นะครับ อันนี้ก็ เครื่องเล่นรอเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงนะครับ โดยเฉลี่ย ภายในก็จะตกแต่งเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆโรงแรมนะครับ เหมือนเรามาเข้าพักโรงแรมสถานที่ แล้วก็ข้างในก็ตกแต่งโคมไฟอะไรสวยงามเลย แล้วก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ ข้างในก็มีตกแต่งค่อนข้างดี แล้วก็ก่อนทางเข้าเนี่ยเขาก็จะเตือนว่าเครื่องเล่นนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความสูงด้วยนะครับ ถ้าใครกลัวความสูงเนี่ยก็ แนะนำว่าให้เลี่ยงเครื่องเล่นนี้นะครับ หลังจากเล่นเครื่องเล่นนี้เสร็จเนี่ยออกมาข้างนอกก็บรรยากาศเริ่มมืดแล้วนะครับ คนก็มาถ่ายรูปกัน แล้วก็จะเห็นภูเขาไฟด้วยนะ ภูเขาไฟอันนี้มีภูเขาไฟระเบิดได้นะครับ อันนี้เราก็เดินทางไปแถวแถวปราสาทของแอเรียลนะครับ ตรงนี้ก็จะมีส่วนของอลาดินด้วย เครื่องเล่นถัดไปก็คือที่เรียกว่า Ariel Playground นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเล่นข้างในอีกประมาณ สามสี่ อัน แล้วก็มีร้านของฝากด้วย ก็จะเป็นเครื่องเล่นที่เด็กๆเนี่ยชอบมากเลย ใครที่พาเด็กมาที่ disneysea ก็มักจะมาที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเด็กๆเล่นได้หลายอย่างเลย แล้วก็มีร้านของฝาก แล้วก็มีโดยเฉพาะของแอเรียลนะครับ ก็เน้นไปทางแอเรียลด้วย อันนี้ก็จะเป็นที่คาดผมของแอเรียลนะครับ มีหวี มีแปรงต่างๆ เครื่องเล่นต่อไปที่เราไปเล่นก็คือ Soaring นะครับ Fantastic Flight อันนี้มีเสียเงินนะครับ ทำให้เราไม่ต้องไปรอคิวนาน อันนี้ระยะเวลาเฉลี่ยรอคิวตอนนี้เป็นเครื่องเล่นที่ฮิตที่สุดในนี้นะครับ ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับ ตอนเราไปถึงเนี่ยแถวค่อนข้างจะยาวมากครับ ยาวจนไปถึงเกือบถึงเครื่องเล่นถัดไปเลยนะครับ แถวที่เห็นเนี่ยคือค่อนข้างยาว รอ รอนานมาก เราก็เดินเข้าไปจ่ายเงินนะครับ ก็เลยได้ทางลัด ก็เลยเร็วหน่อย เครื่องเล่น Soaring ก็จะเกี่ยวข้องกับ เอ่อ เหมือนกับนั่งเครื่องบินนะครับ ไปดูสถานที่ต่างๆ ก็แนะนำให้ ให้เล่นนะครับ ก็เป็นเครื่องเล่นที่ดี เครื่องเล่นต่อมา อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ คือ Toy Story Mania อันนี้ก็มีจ่ายเงินนะครับ เราสามารถจ่ายเงินได้ ก็จะเป็นลักษณะเป็นเครื่องนั่ง แล้วก็มีให้ยิงด้วยนะครับ เด็กๆเนี่ยชอบมาก เครื่องเล่นนี้ก็รอ รอเฉลี่ยประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ถึงจะได้เล่น ก็ลักษณะจะเป็นที่นั่งนะครับ แล้วก็มีตัวปืนให้เราด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรายิงเนี่ย ก็จะบอกแต้มของเราด้วยว่าเรายิงเนี่ยได้กี่คะแนนนะครับ แล้วก็ยิงถูกต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ หลังจากที่เล่นเครื่องนี้แล้วออกมาข้างนอกเนี่ย เราก็ตรงนี้ลูกโลกนี่ก็จะเป็นทางเข้านะครับ ตรงทางเข้า แล้วก็จะมีจุดพลุเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากที่เราถ่ายตรงสถานีที่จะขึ้นรถไฟนะครับ ก็จะเห็นพลุแล้วก็เห็นรถไฟด้วย หลังจากกลับจากสวนสนุกเราก็มาแถวอเมโยโกะนะครับ ตรงอุเอโนะเพื่อมาหาของฝากแล้วก็ของกินนะครับ เราก็ไปเจอร้านดองกี้นะครับ ร้านดองกี้เนี่ยก็มีของปลอดภาษีเยอะเลย แล้วก็มี ห้า ชั้นนะครับ ที่แถวอุเอโนะก็มีของเล่นมีของฝากเด็กๆเต็มไปหมดเลย อันนี้ถุงเท้าลายน่ารักก็มีนะครับ แล้วก็ลดราคาด้วย ขนมก็มีนะครับ ขายแถวนั้นมีขนมขายเยอะแยะเลย ใครที่ชอบ Spy Family ก็มีขนมมาของ Spy Family ก็มีนะครับ ดาบพิฆาตอสูร เนซึโกะอะไรก็มีของฝาก หรือแม้กระทั่ง Hunter x Hunter ก็มีนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบเนื้อหาแนวนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และรอดูคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ